Hello everyone สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับครูนุ่นเหมือนเดิมนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนใน Unit โฟร์ เช่นเคยนะคะ แต่ว่าวันนี้เราจะมีการทบทวนนะคะ เป็นรีวิวบทที่หนึ่งแล้วก็บทที่สี่ รับรองว่าวันนี้สนุกแน่นอนนะคะ ก่อนที่เราจะไปเรียนนั้นอย่าลืมเหมือนเดิมค่ะ เข้าไปทำบทเรียนออนไลน์นะคะ ก่อนเรียนแล้วก็หลังเรียนนะคะ เด็กๆสามารถไปดูคลิปย้อนหลังนะคะ ได้จากใน Moodle หรือว่าบทเรียนออนไลน์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นใบงานหรือว่าคลิปวิดีโอต่างๆที่คุณครูสอนนะคะ จะอยู่ในบทเรียนออนไลน์หมดเลย เด็กๆสามารถเข้าไปดูใน Moodle นะคะ บทเรียนออนไลน์ของคุณครูนุ่นวิชาภาษาอังกฤษป หนึ่ง ได้เลยนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนคำศัพท์คำใหม่กัน เอาละค่ะ เดี๋ยวสักครู่นะคะ โอเค อ้าว พอคำศัพท์คำใหม่ของเรามีอะไรบ้างนั้น เราไปดูกันเลยค่ะ
Listening forty-four. Listen and point. Say.
Swings. Slide. Jungle gym. Seesaw.
โอเค คำศัพท์นะคะ คำแรกก็คือ swing swing คำว่า swing เด็กๆพูดตามครูนะ swings swings คำว่า swing นะคะ ก็คือตัวนี้เลย บ้านเราจะเรียกว่าชิงช้า ใช่ไหมคะ ต่อไป
Slide. Slide.
slide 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 ก็คือตัวนี้เลย เครื่องเล่น สไลเดอร์นะคะ ที่เราเรียกลื่นไถลลงไปนะคะ ต่อไป
Jungle gym. Jungle gym.
Jungle gym jungle gym แปลว่ามันจะคล้ายๆกับโครงเหล็กอะค่ะ โครงเหล็กที่เอาไว้ไต่นะคะ เป็น jungle jungle gym ต่อไป
Seesaw. Seesaw.
คำนี้นะคะ seesaw seesaw แปลว่ากระดานหกนะคะ อยู่ตรง number four ตัวนี้นะคะ number three ก็คือ jungle gym นะคะ เหมือนกับราวไต่ราวโหนแบบนี้นะคะ อันนี้คือ seesaw ก็คือกระดานหก ต่อไปหลังจากที่เราเรียนคำว่า swings slide jungle gym seesaw ต่อไปคุณครูจะให้เด็กๆมาเติมหมายเลขลงไป โดยคุณครูมีซาวให้ฟังนะคะ เติมหมายเลขลงไปตรงในช่องว่างนะคะ ว่าเขาพูดถึง อุปกรณ์หรือว่าเครื่องเล่นชนิดไหนนะคะ
Listening forty-five. Listen and number. One.
What is it?
It's a swing.
อ่ามาดู number one เขาเติมไปแล้วนะคะ number one ก็อยู่ตรงนี้นะคะ เขาถามว่า what is it? What is it? มันคืออะไรนะคะคำตอบก็คือ it's a swing. It's a swing. มันคือชิงช้านะคะ swing แปลว่าชิงช้า การ swing ก็คือเหมือนกับการแกว่งนะคะ swing แกว่งแกว่งไปแกว่งมาแบบนี้เขาเรียกว่าชิงช้า ภาษาอังกฤษเรียกว่า swing ต่อไป number two
Two.
What is it?
It's a slide.
อยู่ตรงไหนคะ number two อยู่ตรงไหนเอ่ย ถูกต้องค่ะ number two คำว่า it's a slide. It's a slide ก็คืออยู่ตรงเด็กผู้หญิงเสื้อสีลายๆตรงนี้ number two นะคะ คืออ่า slide ก็คือเหมือนกับเครื่องเล่นสไลด์ลงมานะคะ ต่อไปลองไปดูซิ number three เขาพูดถึงอะไร
Three.
What is it?
It's a jungle gym.
โอเค number three นะคะ What is it? It's a jungle gym. It's a jungle gym แปลว่าเครื่องเล่นนะคะที่เป็นเหมือนกับคล้ายๆกับ jungle คือการประจนภัยนะคะ เหมือนกับเราโหนไปด้วยในตัวนะคะ ก็คือ ตรงนี้ค่ะ jungle gym อยู่ตรงเด็กผู้ชายคนนี้แล้ว the last one, number four.
Four.
What is it?
It's a seesaw.
What is it? It's a seesaw. What is it? It's a seesaw ก็คือมันคืออะไร มันคือกระดานหกนะคะ number four ก็ write the number here เลย โอเค วันนี้นะคะเราเรียนคำศัพท์ทั้งหมด คำศัพท์คำใหม่เลยนะคะ ทั้งหมด สาม คำ สี่ คำมา vocabulary นะคะคำแรกก็คือ swing swings slide slide jungle gym jungle gym seesaw seesaw โอเคค่ะ